นี่พี่
ถ้าเปิดมาโป๊ะเป็นหน้าเรานี่คือแบบตอนแรกอาจจะนั่งนิ่งอยู่ไงเพราะเพลงยังไม่มา
อ่ะครับ
พี่
เตรียมเตรียมคิดคิดท่าคิดท่าไว้อยู่นะครับ
<laughs> เลยเลยยังเต้นไม่ถูกเออ
อุ้ยเผลอแป๊บเดียวเนาะพี่ออนบอกว่าไม่เคยเหนียวหนี้ใครมีแต่ลูกหนี้มาเหนียวเรา
นะฮะ
<laughs>
อ่าก็ต้องทวงกันไปนะคะคุณน้องอาร์มค่ะประจำนะคะคนเก่าเจ้าประจำวันนี้เข้ามาแล้วขวัญใจน้องเฟยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีน้องอาร์มนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ทักทายไปสวัสดีพี่ๆสามคนแล้วก็ทักทายไปยังในห้างวุฒิพี่ตันสายพี่เพนด้าพี่ป้าผายพี่ขนมผิงพี่ๆทีมงานทุกๆท่านครับ
โอ้
เออ
อันนี้คือแบบ เอฟซีของไทยชัยโย
ทำไมไม่ใส่ชื่อมาให้ครบเลยล่ะ
เออยังขาดอีกต้องก็เป็นสิบ
โอ้โห
อันนั้นคือยาวเลยนะครับเป็นเรียงความหนึ่งหน้ากระดาษ
คน
เออนะฮะ
เอ สี่ เลยนะครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ย <laughs> เทวดาเดินผ่านเหรอ
ไม่กำลัง กำลังอ่านกำลังอ่านคุณสมคิดเขาไลฟ์เขาเขียนมาในไลฟ์ไง
เอ้านึกจะเงียบก็เงียบพร้อมกันเออ
เออ
นึกว่าเป็น
ยังไง
ก็เนี่ย
มุกนะครับนึกว่าเป็นมุกตอนแรกเอ๊ะใครจะส่งมุกมาหรือเปล่านะครับ
เออ โง่เฮงคิ้วกันเลยดีกว่า
อ่า
ใช่ครับวันนี้เรามาดูโหงวเฮ้งคิ้วกันนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับโหงวเฮ้งนะครับในส่วนของคิ้วเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าคิ้วเนี่ยเปรียบเสมือนมงกุฎของใบหน้านะครับถ้าคิ้วดีนะครับนั่นหมายถึงครรลองชีวิตของคุณเนี่ยจะไปในทิศทางที่ดีครับฉะนั้นเนี่ยคิ้วจะต้องมีความเสมอต้นเสมอปลายนะครับนั่นเปรียบเสมือนอารมณ์ของคุณด้วยถ้าสำหรับคนไหนนะครับคิ้วเสีย
เออ อ่าถูกต้อง ครับผม อืม อืม
อ่าคิ้วเสียขึ้นมานะครับจุดที่มีปัญหาที่สุดคือ
อันนี้ก็เสียไป
ไร้ญาติขาดมิตร
นี่แหละ
ไร้ญาติขาดมิตรและเป็น
ขาดมิตรแน่นอนเลยเนี่ยคนเนี้ย
แล้วเป็นอีกหนึ่งทรงที่วัยรุ่นเนี่ยนิยมไปท
เออเห็นเขาชอบไป
ครับ
ำอ่าไปทำแบบสไตล์ญี่ปุ่น
ไถแบบให้มันปลายปลายอ่ะ
อ้า
หน่อยๆอะไรแบบนี้ครับ
เออ
ย
ช่วงนั้นอารมณ์ของคุณเนี่ยจะฉุนเฉียวเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับคิ้วปกติก็เน้นทำให้คิ้วเนี่ยมันเรียงร้อยนะครับให้มันสวยงามแบบนี้นะครับจะเป็นคิ้วที่ดีแล้วก็รับทรัพย์ด้วยครับอันนี้ก็เป็น
คิ้วแฟชั่น
อืม
แบบอีกหนึ่งโงเ่เฮงที่เราพลาดกันไม่ได้เพราะว่า
อืม
เห็นมีหลายๆคนเข้ามาถามกันนะครับว่าคิ้วที่ดีเป็นแบบไหนนะครับสำหรับคิ้วของคุณผู้ชายนะครับเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับตามภาพได้เลยนะครับ
โอ้
อ๋อ
อ่าไม่จำเป็นจะต้องคิ้วหนาเหมือนเหมือนผู้หญิงนะครับมันจะดูกลายเป็นลิเกไปหน่อยนะครับมันจะดูเหมือนผู้หญิงนะครับซึ่งนิสัยเนี่ยถ้าสมมติคนไปเปลี่ยนในเรื่องของคิ้วอย่างผู้ชายบางคนไปสักนิสัยก็จะออกแนวผู้หญิงนิดนึงอาจจะมีความเซนซิทีฟนะครับอ่อนแอ้ง่ายเดี๋ยวคนนั้นพูดอีกแบบนึงก็น้อยใจแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของโงเ่เฮงคิ้วครับ
ครับ เลอ โอ ครับ
แล้วอย่างของคนเกาหลีที่เขาฮิตกันคิ้วกันนะผู้ชายเกาหลีอ่ะ
ครับ ส่วนใหญ่อาจจะเป็นค่านิยมในในอุตสาหกรรมบันเทิงของเขาแต่ถ้าตามหลักของโงเ่เฮงจริงๆเนี่ยคิ้วถ้าเรียงสวยอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปแก้เลย
อ่า
อืม
อ่าคิ้วเรียงสวยอยู่แล้วนั่นหมายถึงครรลองชีวิตของคุณดีอยู่แล้วแต่ถ้าคุณไปแก้ไปการนู่นนี่นั่นนั่นหมายถึงเวลาคุณมีปัญหานะครับจะไม่ค่อยมีใครมาเหลียวแลคุณรวมไปถึงไร้ญาติขาดมิตรอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับ
อืม อืม
ครับผม
เพราะว่าเขาเก็บสถิติกันมาแล้วนะครับคนที่มีลักษณะคิ้วไม่สวยเนี่ยไม่ค่อยมีใครช่วยเหลือครับ
อ่า ใช่ อืม
อย่างพี่เนี่ย
ครับผมโงเ่เฮงโงเ่เฮง
คิ้วไม่มีลองดูแต่ว่าเขียนเอาแต่เขียนรีบๆซึ่งเราก็จะพยายามเขียนให้ถูกต้องตามหลักโงเ่เฮงลองจับมาคือ ถ้าสมมติเราไม่มีขนคิ้วหรือรูปคิ้วของเราเนี่ยโหงวเฮ้งไม่ดีเราสามารถปรับได้ด้วยการเขียนให้ดีใช่ไหม
ครับผม เขียนคิ้วครับ
ครับ
อ๋อถึงว่า
หรือบางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ไม่ชอบเขียนเขียนคิ้วเองก็เน้นไปสักเลย
อืม
มันก็จะมีทั้งสักแบบสักแบบฝุ่นหรือสักแบบเส้น
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่
แล้วแต่
โครงหน้าของแต่ละบุคคลไปครับ
แล้วอย่างคนที่แบบไปสักคิ้วถาวรอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้แบบโหงวเฮ้งเปลี่ยนไหม
จริง ๆ เปลี่ยนไปเยอะนะครับ
อืมมันดี
เปลี่ยน
ก็คือ
ไหมสักคิ้วถาวร
ดีครับสักคิ้วเนี่ยเป็นอะไรที่ช่วยนะ
อืม
อืม
ครับช่วยให้ส่งเสริมในหน้าที่การงาน
แต่ต้องสักให้ถูกทรงอืม
ใช่ครับเพราะผู้หญิงหลายคนชอบสักทรงคิ้วผิด
เออ เออ
ไปสักแบบผู้ชายแล้วบางทีเนี่ยอำนาจจะเยอะเกิน ก็อาจจะทำให้ไปข่มแฟนของเราได้เกิดปัญหาใช่ครับ
เออ บางทีมาซะเข้มเลย
กลายแบบโอ้โหสวยจริงนะครับ
อืม
แต่ว่าดูดุไปเลยนะครับ
แต่จะมีแบบคิ้วที่ทรงสมัยเนี้ยที่เขาฮิตกันเวลาเขียนคือจะต้องเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรเอ่อบอยโบรที่มันแบบว่าเป็นฟุ้นฟูอ่า
นั่นนะ
เป็นฝุ่นๆ
ฟุ้งๆอ่ะเป็นเป็นเส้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 นขึ้นอ่ะนะเหมือนใหม่ดาวิกาเหมือนชมพู่อ่ะอย่าง
อ่าครับ ครับ
อืม
นั้นถือว่าดีไหมคิ้วที่ตั้งขึ้นอ่ะ
แบบนั้นถือว่าดีนะครับ ถ้าคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับหน้ากล้อง
อ่า
อ่าแล้วคนส่วนใหญ่ชอบไปทำคิ้วแบบใหม่ดาวิกา
เออ
แบบคุณชมพู่อารยา
ครับ ตามดารา
ตามดาราซึ่ง
เออ
เออ
อาจจะไม่ได้เหมาะกับโหงวเฮ้งของคุณ มันก็เลยทำให้เวลาไปทำงานเนี่ยหัวหน้าไม่กล้าเรียกใช้
อืม
รู้สึกว่าคุณเนี่ยดูไม่ค่อยช่วยงานดูแบบดูสบายๆอะไรแบบนี้
ครับ เออ
ดูสวยบางทีสวยไป
ครับบางทีก็ต้องแบบดูสวยไปคนไม่กล้าเข้ามาใช้งานนะครับก็กลายเป็นผลเสียไปอีกครับสำหรับโหงวเฮ้งคิ้วครับ
ครับผม ก็ดีนะครับคนไม่กล้ามาใช้งานเราก็สบายนะครับ
บ้าเวลา
แต่เราก็จะไม่มีงานเลยนะครับ
เวลาเขาประเมิน
<laughs> ประเมินคือศูนย์เลยนะครับเค
แล้วไม่มีผลงาน
พีไอ เป็นศูนย์
อ่
เลยทีนี้
ไม่มีผลงานเลย
า ถ้าใคร
เออ
ครับผม
ต้องการให้ดูโหงวเฮ้งให้นะคะ inbox รูปชัดๆมาเลยในอ่ามูเฟสนะคะวันเสาร์
ครับผม
สี่หนึ่งหก ห้าสามสามแปดอันนี้คือแบบว่าขออนุญาตมายืมมือกัน
ครับ ครับผม
มือซ้ายขึ้นมือขวาขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับอ๋อว่าแล้วนานๆทีนะครับ
โอ้นานๆทีนะฮะ
คือกราบเลยค่ะจริงๆอ่ะถ้าเป็นคนวัน
โอ้
ถ้าเป็นคนวันอาทิตย์ใช้จะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มาเป็นวันเสาร์ใช้เนี่ย
ลำเลยนะครับ หนักเลยนะครับ
คือเลขสี่อ่ะมันเป็นกาลกินีของคนเกิดวันเสาร์
เออ โอ้โห
แล้วปิดท้ายด้วยสามสามแปดอ่ะโอ้โห
นาน
อื้อฮือ
มันแล้วหัวท้ายสี่แปด
เต็มเต็ม
เป็นเลขเสียทั้งหมดเปลี่ยนด่วนค่ะเพื่อที่ชีวิตจะได้แบบดีขึ้นราบรื่นขึ้นมีความสุขมากขึ้นอุปสรรคน้อยลงอันนี้จริงๆเชื่อเถอะจากประสบการณ์ของคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องตัวเลขแล้วจนแบบทุกวันนี้กลายเป็นนักเลขศาสตร์แล้วอะพอไม่เชื่อนี่แหละแล้วก็เลยไปเรียนเรียนให้รู้พอรู้ปุ๊บศึกษามีทักษะทุกวันทุกวันทุกวันจนทุกวันนี้เชื่อมากว่าเลขมีอิทธิพล
เปลี่ยนเถอะครับ ครับผม อ่า ก่อนที่จะไปดูชื่อกันนะฮะเดี๋ยวขอคุยกับคุณสมคิดนิดนึง
ครับผม
ครับ
คุณสมคิดกลับมาแก้ตัวนะครับ
นะฮะ คุณสมคิดส่งข้อความมาบอกว่าในในไลฟ์สดนะฮะ
<chuckles>
บอกว่าอยากถามว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยถูกโฉลกกับผมไหม
ครับ
ผมเกิดวันอาทิตย์ครับ
ตอบไปแล้ว
เราดูให้แล้วครับ
ค่ะ
ไปดูย้อนหลังนะ
ก็คือ <laughs> ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าถ้ามันไม่มีห้าศูนย์ในตำแหน่งนี้จะดีมากแต่แต่ถ้าเกิดคุณเป็นครูเป็นหมอเป็นพระเป็นนักบวชอะไรเงี้ยหรือทำงานเกี่ยวกับศาสนาดีทำมูลนิธิทำอะไรแต่ถ้าเป็นนักธุรกิจทั่วไป
ไม่เหมาะใช่ไหมครับ
อยู่ตำแหน่งนี้มันอาจจะแบบว่าช้าๆนิดนึงอ่าไม่ถึงกับเสียนะแต่ถ้าเกิดแต่ของแฟนอ่ะต้องเปลี่ยนด่วนนะคะ
ครับ เออ ครับผม
ใช่แล้วครับ
อ่ามาดูชื่อค่ะที่ส่งมาเมื่อวานนี้นะคะอ่าไม่ใช่เมื่อวาน <laughs> สัปดาห์ที่แล้วคุณอติยาเกิดวันที่สามเดือนสิบปีสี่สองนะคะอติยาชื่อ
อติยาครับ
ผลรวมของค่ากำลังดาวตามอักษรในทักษะได้ทั้งหมดสามสิบหกผลรวมเท่ากับเก้า
เก้า ครับ
ดีมากเลยนะคะอยู่ในอายตนะของ
<chuckles>
ราชา
รู้เลย <chuckles>
รู้เลยว่าใครนะคะ
ใครนะครับ
อายตนะของราชาค่ะแต่ทีนี้มาดูกันค่ะเกิดเดือนสิบปีสี่สองเศษจุลศักราชสามเท่ากับเศษตุ๊กตาไขนามสามทางเดินของตุ๊กตาไขนามจึงเป็นอย่างนี้นะคะ อ่าอติยานะคะก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะลองดูที่ตุ๊กตาไขนามนะคะอะคือหนึ่งอยู่ตรง ไหล่ขวาแล้วก็ติอยู่ไหล่ซ้ายเนี่ยกำลังดีเลยแต่พอยาปุ๊บลงมาที่โลกาวินาศค่ะมันทำให้ชีวิตเนี่ยจะต้องเริ่มต้นใหม่เสมออะติสบายๆปุ๊บต้นดีปลายร้ายนะคะแล้วชีวิตต้อง
ลงมาเลย
อืม
เสี่ยงกับเรื่องของการเริ่มต้นใหม่โรคภัยไข้เจ็บระวังการผ่าตัด นะคะระวังเรื่องของคดีความด้วยนะคะ
ครับ
อาจจะมีคนเอาเรื่องวุ่นวายมาให้เราไม่งั้นเราก็ฟ้องเขาไม่เขาก็ฟ้องเราโดยรวมเนี่ยจะบอกว่าชื่อเป็นโหงวเฮ้งชีวิตนะคะที่ฮวงจุ้ยชีวิตที่เป็นอันดับหนึ่งเลยที่มีผลกับดวงชะตาของคนเรา
ใช่เพราะเราต้องอยู่กับสิ่งนี้ตลอดไง
นะคะแล้วก็
ใช่ครับ
อันดับสองก็คือฮวงจุ้ยบ้านที่ทำงานต่างๆนานาและอันดับสามก็คือพวกตัวเลขเบอร์โทรอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตุ๊กตาไขนามซึ่งเป็นจุดสำคัญที่สุดของการดูชื่อเสียแนะนำให้เปลี่ยนเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าตุ๊กตาไขนามดีแต่ว่าอายตนะหรืออะไรไม่ดีก็ยังสามารถที่จะใช้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยลองสังเกตตัวเองว่าคุณอติยาเนี่ยอยู่ดีๆแบบเหมือนจะดีไม่ดีแล้วลงมาอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อืม
เป็นอย่างนี้เราต้องต้องเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอดหรือเปล่าดีไม่ตลอดแต่เวลาที่เสียแล้วลงมาเสียมารุมมาตุ้มนะคะ
ครับผม
อืม
ก็ ลองพิจารณาดูถ้าอยากให้เปลี่ยนชื่อให้ก็ทักไลน์มาได้เลยค่ะ
จ้ะ
ละเอียด
อ่า
ครับผม
ครบถ้วนเลยนะครับวันนี้
นะครับอุ๊ย วันนี้แฟนคลับจาก
ครับ
จากลาวเยอะ
สปป. ลาว
อ๋
มากเลยคุณ
เยอะนะ มากันหลายคนเลย
อสบายดีครับ
คุณพิชิตไหมคะหรือพิสิทธิ์พิชิตหรือพิสิทธิ์พอดีว่าเป็นภาษาลาวเลย
อะ อ่า ไม่แน่ใจ
ใช่ครับอันนี้
นะคะ
ครับผม
เป็นภาษาลาวเลย
เบอร์นี้นะคะวันพุธนะคะเข้ามาในไลฟ์นะคะเก้าห้าแปดสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะก็คิดว่าควรจะเปลี่ยนเหมือนกันเพราะว่ามันมีเบอร์เสียอยู่หลายคู่ไม่ว่าจะเป็นแปดสามสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะจะมี
ครับ อืม เจ็ดศูนย์ด้วย
ครับผม
ความเครียดอุปสรรคแล้วก็ต้องระวังเรื่องความเจ็บป่วยเกี่ยวกับอุบัติเหตุการผ่าตัดความเครียดการปวดเนื้อตัวโรคโรคที่มากับเอ่อ
อืม
โรคที่มากับคนอื่นอ่ะเป็นเป็นเรื่องแบบเขาเรียกอะไรโรคติดต่อเออภูมิแพ้ต่างๆต้องระวังมากๆค่ะ
อืม คุณกิติวรรณพลอยงามสักหน่อย
อ่ะ
บอกเบอร์มานะฮะ
ครับ
ในไลฟ์สดนะฮะ
สุ ครับผม
หกหนึ่งห้า แปดแปดแปดเก้า
แปดเก้าโอ้โฮ แปดสามเลย
เครียดไหมอะคุณแนน
แปดเยอะมาก
แปดสาม ตัวเลยนะครับ
เออ
เอออาจจะแบบมีโชคมีลาภดีสติปัญญาดีบางทีเจอเรื่องของความมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตอยู่บ่อยๆแต่ว่า
ครับ
ในใจจะรู้สึกขุ่นๆมัวๆแบบว่ามันไม่สดชื่น
อืม
แล้วก็พลังของเลขแปดอย่างที่บอกว่าเวลาเวลาดีๆมากๆเลยนะดีแบบว่าโอ้โหพลิกพลิกพลิกเลยนะคะแต่ถ้าแบบว่าเวลาที่แบบ เวลามันแย่ขึ้นมาพอใช้ไปนานๆระวังโรคลึกๆโรคที่บอกสาเหตุไม่ได้ค่ะพวก เนื้องอกมะเร็งโควิด
เออ ที่มันเกิดในตัว
ใช่แล้วก็แบบว่า
ที่มันมองไม่เห็นน่ะ
มากับลมอารมณ์แบบ
อยู่ดีๆก็รับเชื้อไปเลยนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
คือคือเลขตองแปดอ่ะจริงๆบางคนใช้ดีบางคนใช้ไม่ดีถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ชอบไม่ได้ทำบุญอะไรมากมายคุณชอบแบบ คุณชอบไปแบบว่าสถานบันเทิงคุณหาเงินได้จากความเทาอะไรเงี้ย เลขเนี้ยดีแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่บางปกติเป็นคนมีศีลธรรมดีอยู่แล้วอ่ะมาใช้มันจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะสักแบบว่าปิดท้ายเหลือแปดเก้าเงี้ยกำลังดี
อืม
นะแปดเก้ากับห้าแปดเนี่ยดีมากห้าแปดดีมากเอาแปดออก
เอาแปดออกไปตวง
ครับ
ไปตัวนึงนี่ดีแต่อย่าให้แปดติดกันด้วยนะเพราะแปดแปดถ้าคุณไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเทาๆหรือกลางคืนหรือเป็นนักร้องเป็นดาราถ้าคุณไม่ได้เป็นดาราเป็นนักแสดงอะไรเงี้ย
อืม
ใช้ไม่ค่อยเหมาะ
เออ
เออแต่ว่าเรื่องเงินดีอยู่นะคะแล้วก็เลขหกหนึ่งเนี่ยบางคนใช้โดยเฉพาะตำแหน่งเนี้ยมันเป็นเลขหักกลางค่ะจะเป็นแนวแบบเหมือนจะดีจะดีจะดีไปปุ๊บแล้วก็เจอปัญหาอุปสรรคหักป๊ะต้องเริ่มต้นใหม่อีกแต่ด้วยความมีสติปัญญาดีก็จะทำให้เริ่มต้นใหม่ได้เรื่อยๆนะคะ
ครับผมเฮ้ยวันนี้เราสองคนสบายนะ
ใช่ครับ
อืม
ไม่ค่อยได้ทำงานเลยอะ
โอ้โห แอบเสียใจอยู่นะครับวันนี้มีแต่คุณเธอคนเดียวเลยนะครับ
เฮ้ยแต่ดวงความรักยังไม่ได้ดูนะ
อ้าว
ใช่ครับวันนี้
มาบ้านเลขที่หกสิบหก
ยังเหลือได้หรือเปล่านะครับ
บ้านเลขที่หกสิบหก หกบวกหก บ้านหลังนี้เป็นบ้านดาวอังคารนะคะคนในบ้านจะใจร้อนนิดนึงแล้วก็แบบว่าขยันไม่พึ่งใครนะคะก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้มีต้นไม้แหลมๆในบ้านก็แล้วกันอย่ามีหนามแล้วก็เก็บพวกมีดกรรไกรอะไรให้ดีนะคะ
ครับ อ่า
ครับ
โอ้
ครับผมอ่านี่อยากจะบอกสำหรับแฟนๆที่เข้ามาทางไลฟ์สดนะครับว่าเราดูให้เอ่อหนึ่งคนหนึ่งเบอร์แล้วกันเพราะว่าเวลามันค่อนข้างน้อย
ผมโอ้ ครับ
อือฮึ
นะฮะถ้าสมมุติว่าส่งกันมาแบบหลายเบอร์มันก็จะทำให้เราดูได้น้อยจำนวนคน
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะเราก็มี
อ่า
เอส เอ็ม เอส อีกนะครับที่เราต้องรับ
อ่าถูกต้องฮะ
แต่
ผิดชอบด้วย
เอาจำกัดหนึ่งคนหนึ่งเบอร์เนาะ
ถ้าอยากแบบดู
ครับผม
อืม
ถ้าอยากดูละเอียดแบบเจาะเรือนชะตาดูเลยก็ inbox มาใน มูเฟสต์ นะคะแล้วก็
ครับ
แอดไลน์ แซด โอ แซด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด มาได้นะคะ แซด โอแซด
อ่า
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหรือว่าถ้าเป็นไลน์ส่วนตัวอันนี้จะเป็นไลน์
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ
Official ของ มูเฟสต์ นะคะหรือว่าถ้าโดยตรงเลยที่ตัวเธอก็ G A Y underscore P A K A M A S เกพกามาศนั่นแหละนะคะก็คือจะเป็นชื่อเดิมที่เปลี่ยนมาแล้วก็ ไอ ดี ไลน์มันเปลี่ยนไปได้อันนี้ก็คือแต่ทั้งสองเบอร์ก็คือเราทั้งสองไลน์เราถือเองแล้วก็จะกระจายให้สมมติจะจองดูโงเห้งกับพี่เฟยหรือว่าจะจับยามหาฤกษ์ขอบูชาตะกรุดจากพี่กบอย่างเงี้ยได้หมดทุกอย่างนะคะทักมาได้เลยค่ะ
เบรกหน้าความรักประจำสัปดาห์หน่อยละกันอ่านะครับสักครู่ครับเดี๋ยวเจอกัน
ใช่ครับ ได้เลยครับผม ครับโพชงเครื่องดื่มสมุนไพรพฤกษชาติ สามสิบสอง ชนิด ได้รับรางวัลชีวจิต สาม ปีซ้อนครับ
ครับผมเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับผม